ส่งงานนะครับคันนี้ Deca สามยี่นะฮะ ลูกค้ามาตีคอหอนแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตีคอหอนยัดแป๊บหม้อพักนะครับ รอบนี้มาเดินเลส ออกขวานะครับ สี่นิ้วออกขวานะครับพร้อมวางหม้อก๋วยเตี๋ยวแปดนิ้วนะครับ เสียงสายพานแม่งโคตรดังเลยเฮีย เอาได้